สวัสดีค่ะ วันนี้กับวันที่ สามสิบ เดือน สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ วันนี้จะเสนอขายเลยนะคะ คันนี้สำหรับคันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามายังไม่ล้าง ยังไม่มันทแนนยังไม่คือยังไม่เก็บงานนะคะ ก็นำเสนอขึ้นเพจขึ้นเว็บขึ้น YouTube เพื่อเสนอขายสินค้านะคะสำหรับแครี่นะคะ อีซูซุแครี่เครื่องเบนซินนะคะ ตัวนี้เครื่องเบนซินมีสำเนาให้ดูนะคะ ว่าอยู่ช่วงกลางระหว่างของของการรีวิวนะคะ คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คือตัวเนี้ยมันสมรรถนะนี่คือ อันนี้สำเนารถนะคะ นี่คือสำเนารถนะ สเปครถนะคะ อ่า ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆเป็นรถ คล้ายๆรถ mini truck นะคะ คล้ายๆ mini truck นะคะ แต่แต่มันจะเป็นคล้ายๆรถขายกับข้าวก็ดีนะคะ รถแบบมันสามารถกางและพับได้เป็นหลังคาได้อะแม่นี่เนี่ยรูปมันนะคะ นี่ให้ดูรูปนะคะ นี่คือเปิดรูปให้ดูเลยหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ อันนี้เดิมเจ้าของเดิมมานะคะ ได้ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยๆนะคะ ไมล์อยู่ประมาณ สองหมื่น กิโลเมตร สองหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ได้ความสดความเดิมเจ้าของเดิมนี่คือลักษณะข้างรถนะคะ ท้ายก็เปิดได้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับจะทำแบบขายของนะคะ หรือทำเป็นฟู้ดทักนะคะ ต่างๆ หรือทำเกี่ยวดัดแปลงเป็นพวกขายอาหารต่างๆนี่ในยุคของโควิดนี้คือนำเสนออะไรเลยนะคะคันนี้นะ ก็ได้สวยได้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ภายในก็อันนี้ไม่ได้แกะดูนะคะ เพราะมันก็ค่อนข้างแฉะ มันเป็นความเร่งรีบเร่งเร่งรีบช่วงอ่าค่ำๆนะคะ ก็ไม่วานก็กลับมาจากทำงานก็เลยรีวิวทิ้งไว้ ปี สองพันสิบแปด กับ ซูซูกิ Carry นะคะ คันนี้นะคะเหมือนรถขายอาหารมาก่อนนะคะ เหมือนแบบคือใช้งานมาน้อยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากนะคะ สองหมื่น กิโลเมตร ปี สองพันสิบแปด อืมเครื่องเบนซินนะ พวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้พวงมาลัย power นะคะ การขับการอะไรนี่ก็คือโอเคทุกอย่างสมรรถนะนี่คือเรียบร้อยเลยนะคะ ได้ความเรียบร้อยนะคะ ราคานี่ไม่ไม่ใช่ไม้นี้นะคะ ไม้อันนี้มันเป็นอ่าที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม้อีดูอีกช่องหนึ่งนะคะ ไม้สองหมื่นกว่านะคะอ่าตัวนี้นะคะ สามารถเปิดได้สองข้างและฝาท้ายก็เปิดนี่ไมล์กิโลนะคะ ไมล์กิโลเมตรเนาะสามารถเปิดได้สองข้าง ขายกับข้าวก็ได้ ขายอาหารตามสั่งก็ได้นะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ขายพวกน้ำพวกอะไรก็ได้ เป็นที่ขับไปด้วยนะคือขับไปนะคะ แล้วก็ตะเวนเป็นขายพวกเอ่อรถพุ่มพวงนะคะ ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ <laughs> เป็นตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะคะ ราคาเสนอขายนะคะ เสนอขายอยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถสภาพสีสวยสดๆคันนี้นะคะ เอ่อท่านใดที่เอ่อมองทักฟู้ดไว้คันก่อนนะคะ ก็นำเสนอนี่นำเสนอเป็นคันนี้นะคะ นี่เปิดโลกเลยนะคะ อันนี้รูปช็อตเดิมตั้งแต่ลานส่งรถมานะคะ มาถึงเต็นท์เราก็เห็นภาพสดๆ แล้วก็ถ่ายลงคลิปไว้นะคะ ท่านใดจะใช้รถก็ ใช้รถแนวทางนี้นะคะ ใช้รถแนวทางนี้สำหรับยุคกระแสโควิดนี้นะคะ ก็เป็นลูกเล่นหรือเป็นอาชีพหรือเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ จะใช้นะคะ ที่เต็นท์มีไฟแนนซ์รองรับนะคะทำฟรีดาวน์ได้นะคะ เอกสารดีๆทั่วไปก็จัดฟรีดาวน์ได้นะคะ เป็นรถกระบะนะคะ หัวเดียวเนาะนี่เครื่องเครื่องยนต์นี่คือเรียบร้อยมากนะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ใช้เงินออกรถประมาณคันนี้ใช้เงินออกรถประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เตรียมไว้นะคะ ผ่อน หกพัน กว่าบาท หก ปีนะคะ ไกลๆประมาณการ หกพัน นะคะ หกพัน ลบเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ